คนมานี้มาคอลซองปิยาพาซานะทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาอ12.30นนะทุกคน12.30นาทีนี่แหละเออเขาก็เดินมาไกลแบบเขาก็แบบพาซาทีเนาะเออแล้วทุกคน เรื่องอุปกรณ์นะทุกคนตัวอืน่นบนมันก็มีนี่อุปกรณ์ตกแตงเล็บนาะต่อไปกค็คือนี่อุปกรณ์ตกแตงเล็บคือกันเนาะทุกคนแต่กระก็อาชิวิตใส่เนาะต่อไปสี่ใส่เนาะทุกคนเาาใจเป็นสี่ใส่เพราะแบบเดี๋ยวเขาเรียนอาจารย์สิยหาย ผากโบราในะทุกคนไปอันก็ไปนทุกคนนี่คือเครื่องโอเ็บนะทุกคนส่วนนี้ก็คืออุปกรณ์นทุกคนขอไปเริ่มเพนะทุกคนเขาไปเริ่มเพลดกันเลยนทุกคนคนอื่นเขาก็ต้องแก้สีใสออกนัดค้นหันหันอกมานทุกคน แล้วเฮาก็แบบตั้งไว้ก่อนเออเอาก็เลยทาไปทาลงไปนะทุกคนกระทาแบบให้มันครบนิ้วเลยนะทุกคนทานิ้วโป้ก่อนนะทุกคนมันออกเฮาก็เอาเล็บพอแบบเสร็จลงไปเลยเออเรก็ทาไปเลยทาไปนะทุกคนเราก็แบบ มา,าพากเสียงเอาเพราะว่าแบบมันบ่ได้ยินเสียงเนาะตอนนั้นคือหอาไทายประมาณา2โมง55นาทีบอกนาครอบครัวคือนอนเบิดกระยานรบกวนเสียงครบกวน,วนกค,นนะคนาานรอบครัวเนาะทุกคนเนาะทุกคนเนาะหอกมาทานซีโตเลยทุกคนเบื้องเดนเนาะทุกคนหาทาเจ้ก้อนเนาะทุกคนคือเล็บลอกเนาะทุกคนเดเบิ่งเนาะ เป็นจักรยานขนาดแต่มันบาเจ็บนะทุกคนสีมันโอกสื่อเอาก็แก้ออกเลยม,มันก็จะดูเห็นหน,หนิดนึงนะทุกคนว่ามันมันแตะขี้เดีดอดโพวกเนนะาะเขาก็เลยบ่าให้เบอรงแล้วเขาก็มาทาไปทุกคน,นยังวัวแล้วก็มีโปอยู่อ๋อ ทาทาไปนะทุกคนเดี๋ยวเอาเราทุกคนก็ทาทาไปนะทุกคนให้แมพมันแล้วว่าทุกอันนะเออเอาทานิยวซีเราไปก็เอาเอาเอาทาอย่างนั้นเออเนาะเออก็ทาไปเนาะทุกคนทาไปเลยทานิยวก่างเนาะทุกคนบะเนี้เราก็ทาไปเลยเอา นิวซีอีกแหละเออกูภาพโบไดเออเอานี่นะทุกคนทา่นทา,ทาไปนิวกลางต่อไปนะทุกคนฮาไปจิงบดเลยนะทุกคนท่าท่าไปเลยมันกระซิส่าในหนึ่งนะทุกคน อนั้นคือแบบแบบเฮากรแบบเอาขาดแบบเอาขาดจึงกองไว้ขะนะเออระทานิ้กอยนะทุกคนนี่ทาไปเลยนะทุกคนเราก็ทาแล้วๆนะทุกคนจากนั้นเฮาก็จะมาอบนะทุกคนอบกันเลย เอาอันนี้ออกกอนเขาไปอ,อกนะทุกคนนย่ยเ้าสิตังไว้ประมาณหกสิบนะทุกคนหกสิบวินาทีนะทุกคนจบไปเลยนะทุกคนอ,อกไปจนกลองอกไป <10 S 1> ตลอดเลยนะนทุกคนอ,อกไปจนกล้มอมันจินแล้วเลยนะออทุกคน อย่างหองสตัดไปตอนแล้วเลยเนาะทุกคนเนาะทุกคนนี่น้าทุกคนเขาก็มาทาอีกเบื้องหนึ่งนาะทุกคนเขาก็เอาสีใส่มาทาคือเก่าเลยเนาะทุกคนน้าทุกคนเขาก็สิเล่นคลิปบน้าทุกคนเออก็ทาไปเนาะทุกคนแม่เพชรไม่ไวๆเลยเนาะทุกคนอย่องสดแลยวเลน้าทุกคนอางห้ตัดคลิปไปเบื้องต้นแล้วเนาะ นะทุกคนนี่นะทุกคนนี่ก็คือตอนแล้วนะทุกคนคือแลกแบบนะทุกคนฮากส็สีได้แบบจบคลิปลงเท่านี้นะทุกคนก็นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร์กดกระดิง่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ในเนด้อบ๊ายบาย